สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่เอการยางอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ เรามาชมรถ Mighty X Cab นะครับคันนี้ต่อเป็นดัมกระบะเดิม ดัมเพื่อการเกษตรนะครับสำหรับการขนข้าวนะครับ แล้วเรามาชมกันยกกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ฝาถังนะครับ เป็นแบบดึงเปิด เราก็สามารถที่จะยังดึงเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ฝาถังยังดึงเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ มาชมกันยกเลยนะครับ ครับยัง ครับองศาการยกได้สูงนะครับ องศาการยกได้สูงครับ รองรับหนักการยกได้ถึง 4 ตันถึง 4 ตันครึ่งครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับจะต่อดัม หรือว่าจะมาดูงานก่อนได้ที่ อู่เอกันยางอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ หรือว่าอู่ ANK นะครับ เรา มาชมมาคุยกันก่อนได้ที่ร้านนะครับ หรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามก่อนได้ที่ 087 250 941 ได้เลยครับ ขอบคุณครับ